สวัสดีครับ เรามาอยู่ ที่วัดอีกแล้วครับ มาดูดิเขาทำอะไรกัน วันนี้ เราจะเจออะไรกันบ้างครับว่า เขาทำ คันไหนกันบ้างครับ โอ้ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า เขา มีอะไรดีๆเด็ดๆอีกหรือเปล่า เรามาดูเขาทำอะไรกันครับ โอ้ เถ้าแก่จัดเองเลยครับ อันนี้ทำอะไรเนี่ย นี่ก็ย่นเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับดูตอนย่นครับ เนี่ย ตัวนี้ <laughs> นี่เหมือนของผมอีกแล้ว ที่ว่าตรงกลางไม่เป็นเบ้าตัวแบบนี้ต้องปกติต้องเอาตัวเนี้ยไปไว้นู่น แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันมีตัวรับ แหนบ ตัวรับแหนบครับ ขึ้นได้ไวมากเลย ขึ้นได้ไวมากเลย อันนี้ก็คันนี้ก็เตรียมย่นหรือเปล่า คันนี้ยังไม่ยกเครื่องใส่เลยครับ ยังไม่ยกเครื่องใส่ อันนี้ทำไมช่วงยาวซะล่ะ อ๋อเตรียมเลาะย่นแล้วเนี่ยคันนี้ ต้องเจาะใหม่ ย่นใหม่ โอ้คันซีครับ3 ลำ 4 ลำเลยคันซี กระทงกระทะ ทำสี อยู่ที่นี่หมดเลยครับ อยู่นี่รับสมัครช่างนะครับรับสมัครช่างเชื่อม ใครสนใจนะครับก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ ใครสนใจ นี่ก็จะเป็น ห้องเก็บอุปกรณ์นะครับ นี่ โอ้ เปี้ยเลย ห้องเก็บอุปกรณ์ มีไฟ โครงหลังคานะครับ สวยงาม สวัสดีครับ โอ้ได้เวลากินข้าวพอดีเลย มาถึงที่ไรได้เวลากินข้าวพอดีเลย นี่เรา จะทำอะไรช่างเนี่ย คันนี้ส่งไปไหน ไม่รู้อีก ถามช่างนี่ช่างจะไม่รู้ นี่กล่อง ตัดเรียบร้อย คันนี้ไปสุรินทร์
บ้านกวด อันนี้บ้านกวด
ไหน นี่นะ รถบ้านกรวดครับคันนี้แต่ไม่รู้ว่าเป็นของใครเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับ ไม่แรงบอกผมนะ เด็กบ้านกรวด นี่น่าจะแต่งใส่แคปเลตหน้าเลดกระจังเลด เดี๋ยวผมจะสั่ง ไป คอกไว้ครับ แต่ซื้อเหล็กไปทำคอก เองดีกว่ามั้ง รถบ้านกรวดครับคันนี้สีม่วง ก็คันนี้ก็น่าจะมา แลบสี โอ้ สวิต ตัวนี้ก็จะเป็น JO เหมือนกัน เป็น JO 7E นี่เมื่อกี้ไปเถียงกันกับไอ้นี่อยู่ร้านพี่เต๋าเมื่อกี้นี่มันมาแล้ว โอ้ คันนี้กิ๊กกิ๊กเลยไหม มี สวยจริง ดูอะ มีเจ้าของแล้ว ยังนะครับคันนี้ยัง เพิ่งมาเมื่อวานตัวนี้เป็นเครื่อง JO 7E นะครับ 7E นะครับ เดี๋ยวผมจะยกหัวให้ดู อุ้ยดีดเลย นี่ ดูเครื่องครับถ้าเราดูเครื่องง่ายๆตอนแรกๆนี่เห็นไหม มันไม่มีเยิ้มเลยครับ มันไม่มีเยิ้มเลยเห็นไหม ดูดิ กิ๊กเลยครับ ตัวลงตัวรับคือคันซีเราไม่ได้ตัดนะครับ ไม่ได้ตัด เป็นของมันเลย เป็นของตัวรถนี่เลยมาถึงก็มาประกอบ อยู่ที่นี่นะครับ มาประกอบ ทั้งหัวทั้งอะไรก็เราก็ประกอบ เนี่ยคันซีดูครับ ไม่มีฉีดยังไม่พ่นสีเป็นสีเดิมมาจากญี่ปุ่น นี่นะครับ เป็น สีเดิมมาจากญี่ปุ่น เนี่ยเห็นไหม ครบหมดเลยครับ ครบหมดเลย เกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ ช้าเกียร์เร็วครับเกียร์ไวครับตัวนี้ ก็สนใจก็สอบถามได้นะครับโสดครับยังโสดอยู่เดี๋ยวดูไฟข้างหน้านะครับ โอ้โปรเจคเตอร์ด้วย สวยงามเลยไฟ เป็นโปรเจคเตอร์ด้วย ไฟเป็น โปรเจคเตอร์ด้วย นี่ครับเครื่องดูครับ เนี่ย กิ๊กเลยครับ สนใจครับใครอยากหารถนะครับ คันนี้นะครับ JO7 นะครับราคาก็อยู่ประมาณ ราคาก็อยู่ประมาณ80กว่านะครับ พร้อมแต่งนะครับ พร้อมแต่งเดี๋ยวผมจะเปิดหน้ารถให้ดู
รถก็ไม่วดเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันนะ โอ้ กิ๊กเลยมีผ้าม่านด้วย นี่ยังไม่เก็บซัก ยังไม่ซักนะครับ ยังไม่ซัก โอ้โห เลี่ยมเลยครับ เลี่ยมเลยอ่ะ จกไฟฟ้าครับตัวนี้ จกไฟฟ้า จกไฟฟ้าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน เรามาดูฝั่งนี้กันครับ สวยงามครับ ใครสนใจนะครับก็สอบถามกันได้นะครับเนี่ย คันนี้ดู คอนโซลครับ สวยงามครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ที่ผมก็ได้นะครับ 0821351392 รีบมาจองตัวได้เลยนะครับ โอ้นิธิวัฒน์นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับเราจัดไฟแนนซ์ก็ได้ นะครับเราจัดไฟแนนซ์ก็ได้ นี่เบอร์โทรตามนี้เลยครับ ใครมาก็บอกว่า FC ช่างเอี๋ยวนะครับก็ อาจจะมีส่วนลดอีกนะครับ สนใจก็โทรมาเบอร์ผมก็ได้ 0821351392 นะครับ ยังโสดอยู่นะครับ คันนี้ นี่ครับ ใครสนใจ อีกคันหนึ่ง นะครับรอ ขึ้นกระบะ รอตัดคันซีนะครับไม่ถึง เดือนหนึ่งครับ ได้เห็นรถประกอบเสร็จแน่นอนนะครับเกียร์ก็สะอาดมากเลย เห็นไหมเกียร์เครื่องเนี่ยไม่มีเยิ้มเลยครับ เห็นไหม โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ